สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมินิเบลรีวิวกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว รีวิว รีวิวสินค้าจาก Shopee นะคะ มาจากจีน เป็นสินค้าที่แม่ค้าทุกคนต้องมี เบลก็ไม่เคยมี และเบลก็เลยอยากลองใช้และสั่งมาในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มาแกะกันเลยว่ามันคืออะไร สำหรับแม่ค้าออนไลน์นะ อ่ะ อืม ดูเขาแพ็คของมา อืมอะไรไม่มีอะไรแล้ว กล่อง สภาพ เอ่อ ดูสภาพก่อนนะคะ สภาพกล่อง เกินจะบรรยาย ก็ ไม่ถือว่าเลวร้ายเท่าไหร่ แต่ก็เกินจะบรรยายดูสภาพ มันก็ห่อมาเขาเปิ้ลมาแหละ แต่ดูสภาพก่อน นี่ไม่ได้เอาไปตั้งไหนเลยนะคะ มันเป็นสีพิงค์ด้วย สีชมพู มันคือ มันคือ มันคือเครื่องปริ้น เป็นเครื่องปริ้นสำหรับปริ้นที่อยู่หรือปริ้นโค้ดเวลาส่งสินค้านั่นเอง สีชมพูน่ารักมาก มีอะไรให้มั่งอ่ะนี่ มีเครื่องหนึ่งตัว มีเครื่องนี้หนึ่งตัว มีสายชาร์จ แล้วมีอะไรอีกกันในกล่อง มี ข้อมูลการใช้งาน เรามาดูกันเลย ข้างในเป็นสียังไง น่ารักไหม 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 น่ารักมาก นะ เดี๋ยวก็ไม่รู้เขาทำยังไง อ๋อเขามีนี่มาให้แล้วด้วย แถมมาให้หนึ่งม้วน อ่ะ เปิดใช้งานได้ไหม ยังเปิดใช้งานไม่ได้เลย แต่ต้องไปชาร์จแบต แล้วก็มาทดลองดูกันนะคะ ว่าใช้งานยังไง ระหว่างรอเครื่องปริ้นชาร์จแบตอยู่นะคะ เราจะมาดูวิธี การ ใช้เครื่องนี้กันเลย อันนี้คือวิธีบอก เป็นภาษาอังกฤษ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นภาษาจีนนะคะ อันนี้คือวิธีการใช้หน้าอันแรกให้เสียบปลั๊ก อันที่สองให้โหลดโปรแกรมปริ้นนี้เข้ามา และอันที่สามให้เข้าไปที่ตั้งค่า ทำตามขั้นตอนตามนี้เลย เรามาลองทำกันนะคะ หลังจากที่เราเอาตัวเครื่องนั้นชาร์จแบตไว้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปโหลดแอปปริ้นเข้าไปที่ Play Store จากนั้นไปที่ค้นหา พิมพ์คำว่า iPrint I P R I N T iPrint แล้วสัญลักษณ์มันจะเหมือนตาม รูปที่เขาบอกมาใน คู่มือนะคะ ตามนี้เลย ติดตั้งได้เลย เราได้แอปมาแล้วนะคะ เปิดเข้าไป อย่างแรกเราต้องไปลงทะเบียนก่อน ถ้าเรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องลงก็ได้ อันนี้เรามีบัญชีอยู่แล้วนะคะ เราใส่ได้เลย พอเราได้เข้ามา เราเข้ามาใน พอเราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ เราก็ไปที่ My อุปกรณ์ของฉัน แล้วเราก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ อุปกรณ์สำเร็จแล้วใช่ไหม เราเชื่อมต่อกับตัวนั้นแล้วเรามาลองปริ้นกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ไปชาร์จแบตไว้แล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นไฟสีอะไรอะสีม่วงๆแบบนี้ แต่ก็น่าจะยังไม่เต็ม แล้วก็ได้โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว เรามาลองปริ้นกันเลย ไปที่แอปก่อน เราลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงๆไหม เมื่อกี้เบลก็ทดสอบลองปริ้นไปแล้วนะ มันก็ออกมา แต่อันนี้เบลจะลองเป็นปริ้นเป็นฉลากของเบลเวลาส่งสินค้าให้ลูกค้า ปริ้นเลย อ่า ได้จริงๆด้วยเห็นไหม อืม อืม คิว อาร์ code แต่ข้างล่างอ่ะ มันจะจางๆนิดนึงนะ หมึกมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ คิว อาร์ code อ่ะ เบลลองสแกนแล้ว มันใช้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่แนะนำที่ให้อยากให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนต้องมีนะคะ มันสะดวกกับการที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์คอมในการส่งที่อยู่ลูกค้ารายชื่อลูกค้าเราสามารถมีเครื่องเนี้ยแล้วก็ปริ้น คิว อาร์ code จากทาง Lazada Shopee ไปส่งได้เลย คลิปหน้าเบลจะมารีวิวอะไรอีกนะคะ มาติดตามชมกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย